มาเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวภูกระดึง น้องอ๋อยนะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ภูผาที่สวยงามที่สุดในยอดภูกระดึงนะคะที่พี่โกบอกว่าสวยที่สุดแล้วพี่โกก็ประทับใจที่สุดนั่นก็คือผาเหยียบเมฆค่ะ
นี่ผาเหยียบเมฆ
ตามมาเลยนะคะ ทำไมถึงว่าผาเหยียบเมฆใช่ไหมคะสังเกตดีๆนะคะ ว่าจะเห็นเฉพาะหินใช่ไหมคะแล้วเราไปยืนเราก็จะยืนอยู่บนหินแต่ที่แตกต่างก็คือเมื่อมีก้อนเมฆลอยเข้ามาหรือละอองเปลวหมอกลอยเข้ามานะคะก็จะ ปิดบังก้อนหินนะคะแล้วเราก็จะมองไม่เห็นอะไรแม้แต่ก้อนหินตรงนี้แล้วเราก็เดินเข้าไปเหยียบอยู่ตรงนั้นเราก็จะเหมือนว่าเรายืนอยู่บนก้อนเมฆค่ะ เข้ามาเลยนะคะเพราะว่าอยู่บนเราจะมองเห็นนะคะเราก็จะมองเห็นผานกเขามองเห็นผา ทุกผาเลยแหละค่ะแล้วก็มองถ้ามองไปด้านนู้นก็จะเป็น ผาลมสักนะคะมีต้นไม้สูงใหญ่นะคะ นี่ค่ะด้านนี้เป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะด้านนี้เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 14 นาฬิกานะคะก็จะมีหมอกเต็มท้องฟ้าเลยค่ะมีต้นไม้สูงใหญ่นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะเป็นหน้าผาสูงมากเลยค่ะไม่สามารถที่จะเอากล้องวิดีโอลงไปถ่ายได้นะคะ แล้วก็มองกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็จะมีต้นไม้เขียวเลยค่ะเคยเห็นสนามหญ้าไหมคะตรงนี้ก็เปรียบเหมือนสนามหญ้าค่ะเป็นสนามหญ้าที่ใหญ่มากเลยค่ะทั้งที่เป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะคะ แล้วทุกคนนะคะยังอยากจะให้มีกระเช้าลอยฟ้าอยู่หรือเปล่าคะ อยากจะขอความเห็นจากคนดูวิดีโอ นี้ค่ะ <laughs>